เมื่อเช้า <coughs> ก็มีการ รับฟังข่าวนะครับ ก็มี ทางกรุงเทพ น้ำท่วม ระยอง น้ำท่วมนะครับ หลายๆจังหวัดหลายๆแห่ง น้ำท่วมนะครับ เนื่องจากว่าโอเคละเท่าที่เห็นในภาพในคลิปต่างๆ ก็จะเป็น ลักษณะว่า โอเคถนนมัน ขยาย ชุมชนขยาย โครงการต่างๆที่ขยายเพิ่มขึ้นทำให้ ระบบระบายน้ำเนี่ยมันขนาดเล็ก หรืออาจจะไปอุดทางน้ำตันทางน้ำ ทำให้น้ำ ที่มีอยู่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันมาจำนวนมากแล้วมาเร็วมากทำให้ ท่อนำพาขยะไปอุดตัน ทีนี้มันก็เลยเกิดน้ำท่วมก็เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นทำยังไงได้ให้มัน พวกเราเองเนี่ยมาช่วยกันดูแล เก็บขยะให้เป็นที่เป็นทาง อย่าทิ้งขยะไปใน คลองน้ำหรือไปในบริเวณร่องน้ำที่อยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้านของเราเอง เพื่อลดปัญหาเวลาฝนตกมัน นำพาขยะไปอุดตัน แล้วก็ทำให้น้ำไหลไม่สะดวก นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ น้ำมันเอ่อมากๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ มันก็เลยทำให้เราเห็นภาพคลิปต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา อันนี้คือถ้าเป็นไปได้ก็ อยากจะให้ ทุกท่าน ดูแลบริเวณพื้นที่ของแต่ละบ้านของท่านเองให้สะอาดตลอดเวลา อย่าให้มีน้ำขัง หรือว่าอย่าให้มีขยะอุดตันเวลาฝนตกมันก็จะช่วยได้ในระดับ ที่แบบ น้ำไม่ท่วมแล้วก็ท่านก็ไปมาสะดวกจะออกจากบ้านหน้าบ้านหลังบ้าน ท่านก็สามารถที่จะไปได้แบบ เป็น อำนวยความสะดวกให้กับตนเอง ประการแรกคือหน้าบ้านเราเราก็ต้องเก็บนะครับ ไม่ใช่ ให้เทศบาลมาเก็บให้ในที่ เวลาน้ำท่วมแล้วฝนตกบอกเทศบาลบอกเทศมนตรี บอก อะไรแจ้งผู้ว่าแจ้งนายกมาแก้ไขปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นอยู่ที่ตรงหน้าบ้านเราเราไม่แก้เราก็ไปให้ หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องเดือดร้อนในเวลาที่มันฉุกเฉินหรือมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะนั้นคือในระหว่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนประชาชนคนบ้านเราเองก็ ต้อง มีการวางแผนนะครับ เทศบาลเองนายอำเภอเองปลัดเอง หรือว่าผู้ว่าเองก็ต้องดูแลวางแผนให้ดีนะครับ อย่าให้ชุมชนหมู่บ้านซึ่งมาร้องเรียนกับท่าน เพราะนั้นก็กระจายงานให้กับทีมงานกระจายงานให้กับ หน่วยงานนั้นๆรับผิดชอบนะครับ มันจะได้ไม่เกิดประเด็นไม่เกิดปัญหา ร้องเรียนกันเกิดขึ้นในอนาคตตอนนี้คือเรารู้ปัญหาแล้วเราก็จะนำปัญหานั้นกลับมาช่วยกัน แนะนำตีเตือนเพื่อที่จะปรับปรุงในวันข้างหน้านะครับผมว่ายังไงประเทศไทยหรือว่าทุกๆพื้นที่ในเมืองไทยเราก็คงน่าอยู่ อีกสักระยะหนึ่งนะถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันลงตัวแล้วเนี่ยมันก็ สามารถที่จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นระบบการจัดการที่ดี แล้วก็ สม่ำเสมอสอดส่องดูแล อย่างต่อเนื่องมันก็จะไม่เกิดประเด็นนี้ เพราะฉะนั้นคือทุกคนมีหน้าที่เป็นจิ๊กซอว์ช่วยกันดูแล ไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้านชุมชน คนในเทศบาลคนใน อำเภอคนใน จังหวัด เพราะฉะนั้นเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ มีอะไรก็แนะนำกันไปแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นก็จะหมดไปในที่สุดนะครับ